อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชา นำพระผงรูปเหมือนหลังเตารีด รุ่น มหาเศรษฐี หลวงปู่โต๊ะอินทสุวัณโณ วัดถ้ำสิงโตทองจังหวัดราชบุรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาได้ชมกันนะครับ พิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกวันอาทิตย์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเกจิอาจารย์ซึ่งสองรูปในนั้นเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะด้วย ก็จะมี หนึ่ง หลวงพ่อดำวัดถ้ำสิงโตทองจังหวัดราชบุรี สอง หลวงพ่อแอมวัดน้ำตก จังหวัดกาญจนบุรี รายการนี้จะเป็นรายการลุ้นเนื้อ เราเปิดให้บูชา อยู่ที่ลุ้นละ สามร้อย บาท ลุ้นเนื้อจะมีอยู่ประมาณ หก เนื้อนะครับ ก็จะมีเนื้อใบลาน เนื้อเกสร เนื้อผงธูป เนื้อว่านหนึ่งร้อยแปด เนื้อผงพุทธคุณ แล้วก็มีเนื้อเรืองแสง แต่ละเนื้อเขาก็จะมี ลุ้นตะกรุดทองคำ ตะกรุดเงิน ฝังเพชร ฝังพลอย ตะกรุดสามกษัตริย์ ตะกรุดทองแดง ผงน้ำมัน มีจีวร มีปัดเงินปัดทอง แต่ว่าการันตีในลังเนี่ยเขาจะมีตะกรุดทองคำอยู่ห้าองค์ ตะกรุดเงินสิบองค์ แล้วก็มีฝังเพชร ฝังพลอย มีเนื้อเรืองแสง แล้วก็มีฝังตะกรุดสามกษัตริย์ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ หนึ่งลุ้น ก็คือหนึ่งกล่องมีพระอยู่ด้านในหนึ่งองค์ เนื่องจากว่าที่กล่องยังซีลอยู่ในลักษณะซีลเดิมๆ เราต้องไปแกะลุ้นเอาเองว่าเราจะได้เนื้ออะไร หนึ่งลุ้น ลุ้นละ สามร้อย บาท หน้ากล่องจะเขียนว่ามหาเศรษฐี หลวงปู่โต๊ะอินทสุวัณโณ วัดถ้ำสิงโตทอง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี เป็นกล่องทึบสีดำแบบนี้ ยังอยู่ในซีลเดิมๆ ยังไม่ได้แกะซีล ตัวอย่างแรกที่แกะสุ่มออกมา เจอเป็นเนื้อสีขาว เนื้อสีขาวจะเป็นเนื้อผงพุทธคุณ แล้วก็มีฝังพลอยตรงสังคติ ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงปู่โต๊ะนั่งสมาธิเต็มองค์ ด้านล่างจะมีชื่อเขียนว่าพระสังวรวิมลเถระ อันนี้คือด้านหน้า เนื้อก็จะออกไปทางโทนสีขาว เป็น พระผงรูปเหมือน หลังเตารีด ก็จะคล้ายกับหลวงปู่ทวดหลังเตารีด อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง องค์พระค่อนข้างหนานะครับ ด้านหลัง จะมีเลขโค้ดเป็นเลขโค้ดไทยอยู่ด้านบน ตรงกลางเป็นยัน ด้านล่างจะเขียนว่าวัดถ้ำสิงโตทอง หลวงปู่โต๊ะ อันนี้คือด้านหลัง ด้านข้าง ใต้ฐาน ลุ้นที่สองที่แกะสุ่มออกมา จะเป็นเนื้อสีเหลือง เนื้อสีเหลืองนี้จะเป็นเนื้อเกสร รายละเอียดต่างๆเหมือนกันนะครับ สวยงามเนื้อออกสีเหลือง อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังก็จะมีเลขโค้ดไทยเหมือนกันนะครับ อยู่ด้านบน ตรงกลางตรงบริเวณยันเนี่ยจะมีฝังตะกรุดสามกษัตริย์ มีตะกรุดสามกษัตริย์ฝังอยู่ อันนี้คือด้านหลัง ด้านข้าง ใต้ฐาน บูชารุ่นละสามร้อยบาท จะมีหลากหลายเนื้อนะครับ แล้วก็มีหลากหลายแบบ ให้เราได้ลุ้นกัน ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า ถ้าใครแอด ไลน์ แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์ แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง ไลน์ แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ